ถึงหน้าปลานาแล้วนะครับแถวบ้านนี่น้ำเริ่มท่วมกันแล้วใช่ไหม
เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ใช่ใช่ปลาวันนี้น่าจะดุนะเดี๋ยวลองดูครับนี่เหยื่อของพวกเรา เจ้าของมา เห็นเปล่า
เอาจริงนะพี่
<laughs> ปลาทับทิมเหรอ
ดูดิ อุ้ย
อุ้ย ไม่ใช่ปลาอะไรมันไล่เหรอ เอาดิซ้ำไปดิ รออะไรล่ะ เอา
เอ้า
ตีไปไหน เอาตรงนี้ก่อน
อยากจะรู้ว่าขยับขยับ
โถ่เอ้ย ไอ้ทำอะไรกันเด็ก
ใส่ใบสปรินท์ค่ะ
ๆอ่าสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้มาทำอะไรกันตรงนี้จะใส่ใบสปรินทำไม
จะไปตีปลานาค่ะ
ปลานามันต้องแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ไหนเราเราใช้แบบไหนกันที่เราชอบใช้
ก็คือใส่ใบสปรินท์ค่ะนี่
อ่ะแล้วขาเขอล่ะก็ใส่ด้วยเหรอ
ใส่ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ใส่สองอย่างเลยแต่ถ้าขาขาดก็ยังตกได้ต่อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใส่ใบสปรินเพิ่มทำไม
เพราะว่าเรียกปลาได้ดี
เรียกปลาค่ะ
แสดงว่าวันนี้จะไปตกปลานาใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ถึงหน้าปลานาแล้วนะครับแถวบ้านนี่น้ำเริ่มท่วมกันแล้วใช่ไหม
เมื่อคืนฝนตกหนักมาก
ใช่ใช่ปลาวันนี้น่าจะดุนะเดี๋ยวลองดูครับนี่เหยื่อของพวกเรา นี่ครับหมายวันนี้นะครับก็เป็นปลา นาน้ำท่วมนะครับผม ท่วมแล้วจริงๆเมื่อวานนี้ตกหนักมาก เฮ้ยหมิว
เนี่ยนะ
เห็นเปล่า
เอาจริงนะพี่
<laughs> ปลาทับทิมเหรอ
ดูดิ อุ้ย
อุ้ย ไม่ใช่ปลาอะไรมันไล่เหรอ เอาดิซ้ำไปดิ รออะไรล่ะ เอา
เอ้า
ตีไปไหน เอาตรงนี้ก่อน
อยากจะรู้ว่าขยับขยับ
โถ่เอ้ย
แล้วดู มีตัวเดียวในนา
หมายที่สอง
บุญ ใช่ไหม ลองนั้นอะ
ใช่ไหมครับจะตีรอบนี้ใช่ไหมคุณยืนนี่ไหม
ตีใช้โป้งแล้ว เอาดิเอาดิตีตีดิบุญ
เฮ้ยเหมือนเห็นเหมือนเห็นมันเห็น
เห็นอะไร
มันเห็น มันมันเห็นมันมันนอนใต้ต้นไม้ยาวๆ จริงจากข้างหน้าเนี่ย ดำดำ แล้วตีเข้าไปยังไงก่อน จริงใช่ปะ
มันเห็นแปลว่าเห็นจริงหรือเปล่า เฮ้ยใช่ใช่
น่ะ
โอ้ข้อดีของคนตาโตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเห็นอะไรที่เราไม่เห็น อุ้ยไง
ว้าว
เสียดาย
อุ้ยเบรกออกมันกึกเลยอ่ะ โอ้โห หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพอ พอลองอ่ะแน่น
เป็นเพราะลอกแหละเนาะ
เออจริงเหรอพี่ หวานเลยพี่ เสียดายอ่ะ
ปรับไหมปรับไหมไอตัวตัวนี้ไม่กัดละ
ไหวรับ
หมายรับมักจะต้องลำบากแบบนี้ครับ
อู้อุ้ยแต่
โอ้ย เนี่ยบอกให้ลดน้ำหนัก
เหนียวลองเสือ เนาะ ตีฝั่งหนูไม่กินเลยอ่ะ
นี่ครับเวลาน้ำท่วมใหม่ๆนะฮะคือนาก็จะเต็มไปด้วยน้ำแบบนี้นะครับ คือปลาเนี่ย ถ้ามีตัวนะถ้ามีตัวก็จะดุครับเหมือนปลาได้น้ำใหม่นะฮะแต่ข้อเสียก็คือมันกว้างมาก นะครับ น้ำท่วมแบบนี้เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเราก็ไม่รู้นะฮะเราก็ต้องตี ขอให้ผ่านหน้าพอ แต่สิ่งที่มันสำหรับปลานาคือพอระดับน้ำมันเริ่มลดครับ หลังจากที่น้ำท่วมมาแล้วระดับน้ำเริ่มลดอย่างเงี้ยตรงไหนที่เป็นส่วนที่ลึกที่สุดนะครับปลาเขาจะไปรวมตรงนั้น แล้วเวลาไปตีเนี่ยโอ้โหมันจะสนุกมากปลามันรวมกันเป็นสิบสิบตัว แล้วแอ่งมันกันนิดเดียวอย่างเงี้ยฮะ เฮ้ยได้แล้วครับ เอฟ ซี
โอ้โหปลานาจริง
ปลานา จะบอกว่า กำลังจะปิดกล้องกลับบ้านครับ
แบบเชื่อนะไม่เห็นช็อต
มาเฉย ไม่เห็นช็อต
โอ้พี่ตั้มกำลังหัวเท่จัดเลยแบบอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเหรอ
ก็บอกว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอาแล้วมันจะ หยดยางแก้คันค่ะสี
ใช้หยดยางนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกหมายมันกว้างนะครับก็เลยต้องใช้เหยื่อที่มันเสียงเล้าๆหน่อย
ใช่ค่ะ
นะก็นี่ประเดิมให้สวยๆเลยครับคลิปนี้ยังไงคลิปนี้ต้องสองวันแน่ ดูทรงละ
ใช่ มืดแล้วค่ะ
อืมโอเค นะตอนนี้แสงจะหมดละ เดี๋ยวเจอกันอีกหนึ่งวันครับ เอฟ ซี
อีกลับ โดนอุ้ยหลุดอีกแล้ว อุ้ย ส่งนานไม่ได้เลย คือแบบ ข้างล่างมันเป็นหญ้าเยอะมากนะคะคือแบบน้ำมันยังเยอะไม่มาก แล้วนาพ่อหนูก็ยังแบบไม่ได้ตีดินนะคะเลยแบบมี ฟางข้าวแล้วก็แบบต้นข้าวอยู่นะคะ อุ้ยเสียดายวัดเบาไปด้วย เมื่อวานก็จะมาอยู่แหละ แต่ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า อุ๊ยกัด อื้อหือ โดน โอ้ โอ้โหหลุดข้างบนพอดีเลย นี่นะคะ แต้มแรกเช้านี้ เห็นไหมเนี่ย นี่นะคะ แต้มแรกเช้านี้ กัดเป็น กบยางแก้คันนะคะ นี่สีชมพูนะคะ นี่ไซส์ปลานาเลยค่ะ นี่ โอ้โห ขึ้นมาหลุดข้างบนนะคะ เกือบไปแล้ว แต้มแรกมาแล้วค่ะ
A few moments later.
อันนี้ก็อีกหนึ่งวันนะครับตอนเย็น เดี๋ยวลองมาดูกันครับ จะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้ นี่ไง บึ้ม มาแล้วหนึ่งแต้ม วันนี้ไม่แห้วแล้วครับ ใสสวยด้วย โอ้โห ใช้เหยื่ออะไร เออ แหมบรรยากาศเย็นๆนะครับ นอนอยู่ข้างตลิ่งนะฮะ เจอเหยื่อผ่านปากก็เรียบร้อยครับ กบยางแก้คันจิ๋วใช่ไหม ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องปลานา ไป พยายามอย่าให้สายลาน้ำแล้วกัน นี่กัดหมิวเสียดาย มันโดนเบ็ดปะเนี่ย ถ้าไม่โดนมีสิทธิ์กัดอีก สุดท้ายละ เจ้าของมา
ใจ
<laughs> จะตกใจทำไม
เจ้าของมา
ก็มันเป็นร่องแบบส่งน้ำตกใจอะไร โอเค คลิปนี้นะครับสองวันเต็มๆนะครับเมื่อวานเย็นนี้เราใช้หยด
ครับ
หยดยาง
ยางเนาะได้ปลาหนึ่งตัว
ได้ครับ
แล้วก็เมื่อเช้าน้องหมิวไปตกได้จากกบยางใหญ่
กบยางแก้คัน
ตัวใหญ่แก้คันตัวใหญ่
อ่า แล้วก็เย็นเมื่อกี้น้องบุญได้จากกบยางจิ๋ว
ใช่ครับ
นะครับแก้คันเหมือนกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ปลานาแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ใช้เหยื่อพวกนี้เนี่ย
หมานมากๆสุดยอด
หมานมากๆเลย
ใช่ค่ะ
นะก็เดี๋ยวพยายามจะหาผลงานปลาช่อนเยอะๆครับ ช่วงนี้ปลาช่อนกำลังเดือด
ครับ
ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ับ
ครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย